ไลฟ์สดเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาเด็กๆมาว่ายน้ำเย้เอาไปเลย
ขอขอขอหน่อยขอพี่ขอ
เอ อ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมเอาว่ายว่ายแข่งกันเร็ว
เอานี่เอานี่ เอาเหรอ ขอยืมหน่อยพี่อันนี้
เอาว่ายแข่งกันเลย ไหนดูซิพาเด็กๆเล่นน้ำค่ะ
เนื้อ ขอหน่อย พี่เอานั้นนะ เดี๋ยวขอพี่เขาเลย
อันนี้ทั้งสระก็มีแค่
เฮ้ยก็ขออันนี้
สองคนเลย
เอาเหรอ
นี่เลยค่ะบรรยากาศ
ชอบเหรอ ทำไม แล้วนั่งให้ดู
บรรยากาศถึงโน่นไม่มีใครเลย
นั่งได้
แดดร้อนนะคะ เอาเร็วๆเร็วๆเด็กๆ เตรียมตัว กระโดด เอาเตอร์กระโดดสิ กระโดดว่ายลึกขนาดไหนพี่บีดูสิ เอาเร็วๆเร็วๆ ขึ้นได้ไหมนะพี่เตอร์ <laughs> เราไปดูเด็กๆใกล้ๆกันดีกว่าค่ะลึกขนาดไหนไหนดูสิ ไปแล้ว <laughs> อุ้ย มาค่ะเราตามกันมาตามกันมากระโดดปึ้ม โอ้ย เอ้ยขึ้นได้ไหมเตอร์ระวังมันตีลังกาด้วยนะ
อ่า
มันตีลังกาด้วยนะพี่เตอร์
ไม่มีคนช่วย
อุ้ย แดดร้อนนะคะ
จะเราเขาหน่อย
เอาเร็วๆเอาออกเอาออก
จะเอาเหรอ
เอากระโดดว่ายน้ำสิพี่เตอร์
ขอ หาสิ
อ่ะเร็วเร็วเร็วโดดได้ไหม หนึ่ง
หมดแล้ว
ปั๊ม
ฉันนั่งรถไฟกัน
เอาใหม่เอาใหม่สิเอาใหม่สิ เร็วพี่บี้เอากระโดดใหม่เอาแข่งกันสิแข่งกันว่ายน้ำสิ แข่งกระโดดลงไปแล้วก็ว่ายไปถึงโน่นเลยนะ
ไม่
ว่ายท่าไหนก็ได้
ต้องใช้ตัวช่วยไหม
อ่ะท่าไหนก็ได้อ่ะ เร็วเร็วเร็ว
ใครก่อนคนแรกขึ้นมาเลยก่อน
ไม่ไม่พร้อมกันเลย
เออขึ้นมาก่อน
มาเลยมาเลยอ่ะขึ้นมานะกระโดดแล้วก็ว่ายไปนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวสัก เดี๋ยวสกัดเอส่งสัญญาณนะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
เราใช้ถุงยางนะ
อันนี้ระวังด้วยนะคะระวังด้วยโอ้โหลึกนะคะฝั่งนี้ มาเลยเดี๋ยวนะเอาจนถึงนี่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง
อย่าถึง
เอาเกาะห่วงยางนี่นะเกาะห่วงยางนี่นะ ห่วงยางนี่นะทำยังไงก็ได้ให้มาถึงห่วงยาง นะนะ
โมย ตัวเชื่อพี่ ถึงห่วงยางก็ไปถึงตรงนู้น
อ่าโอเค หนึ่งสองสามแล้วแล้ว เร็วเร็วเร็วใครชนะ ใครชนะ อืมใครชนะ
ไปต่อ ไปต่อ
เอาไหม เอาเอาไปแข่งกันหูเอาตีขาตีขาเร็วเร็วเร็ว ใครจะถึงฝั่งก่อนอะ เอาแข่งกันนะคะใครจะถึงฝั่งก่อนใครจะถึงเส้นชัยเร็ว
อีกวันรถส้ม
ไม่เลยเอาไปเลยเอาเตอร์แซงเตอร์แซง วีวีสู้สู้วีวีเร็ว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  เร็ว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 ตีขาเตอร์ เตอร์ตีขาพี่วีมุดแล้วพี่มุด ตีละขาเร็ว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 
รู้ฮะ
เร็ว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  โอ้ไปแล้วไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้ว
ไป
พี่บีพี่บีพี่บีตามแล้วพี่บีตามตูด
ไป
บีตามตูดเร็วเร็วเร็วพี่บี
เอาเลย
เออเตอร์เร็วเตอร์เร็ว สู้สู้
เอาจริงนะ
ตีขาตีขาเตอร์ สู้สู้สู้ พี่บีมาถึงโน่นแล้วพี่บียังไม่ได้ครึ่งทางเลยตัวใหญ่เฉย
อ่ะ
อืมเอาความลึกดูซิความลึกความลึกเท่าไหร่แล้ว
เปิดมาก็จริง
อืมดูพี่บีค่ะพี่บีโน่น เย้เตอร์ชนะ อ่ะดูความลึกหน่อยเตอร์ไหนยืนดูซิ โอ้โห พี่เตอร์เท่านี้เลยจริงเหรอนี่พี่เตอร์
อืม
อืม เท่านี้เลยสูงร้อยเท่าไหร่พี่เตอร์
มา ลองสลับดูไหม ไม่รู้จำไม่ได้
พี่เตอร์สูงร้อยเท่าไหร่
ไม่รู้จำไม่ได้
สามสิบ ห้ามั้ง
ร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดนี่แหละ
นะอ่ะดูสระสระเล็กสิสระเล็ก ดูสระเล็กของเด็กสิ
เล็กตื้น
ดูสิยืนดูสิ
อ๋อห่วงใย
สระเล็กอันนี้สระเล็กนะคะของเด็ก ของเด็กนะ ไหนดูสระเล็กสิ อืมวันนี้เขาไม่ได้เปิดน้ำใช่ไหม
คนนี้แข่งกันเหมือนเดิมไหมอะ
อืม
เอาไหนดีไปเหมือนเดิม
อ่ะอ่ะไปถึงสุดฝั่งอ่ะอ่ะแข่งกันนะไปถึงโน่นนะตีขานะ อ่ะเริ่มไปเลยเร็ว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  ดูดูยุนยุน เร็ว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 
รถติด
เตอร์เร็วเร็วเตอร์ เตอร์สู้สู้ พี่บีตัวใหญ่ใช่เปล่าพี่บีน่ะ ดีดขาสิลูก พยุงตัวเฉยๆ ตีขาเออ ตีไป อ่า โอ้โหโอ้โหน้ำน้ำ อืมดูค่ะดูดูใครจะชนะสู้สู้ อ่ะสู้สู้สู้ เร็ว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  เร็วเร็ว เร็ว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  ใครจะชนะ ใครจะชนะใครจะชนะเร็ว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  โอ้โหพี่พี่บีชนะสุดยอดลูกสุดยอดโอ้โหยกนิ้วให้สุดยอดเย้
มีคนมาเท่าไหร่ ผมมา
อืม ใครชนะแสดงว่าพีเตอร์หนึ่งพี่บีก็หนึ่งคะแนนคนละหนึ่งคะแนนแล้ว
ตัดสิน
อ่ะรอบตัดสินมาเร็ว
แป๊บนึงพักก่อน
พักก่อน
พัก
อ่ะพักนะแม่ก็เข้าร่มก่อน
ไหนคะสาม แป๊บนึง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพักเข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อนมาทางนี้ ทางนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เข้าร่มก่อนมามามา
ใครได้สองชนะใครได้สองได้ว่าชนะเลยเหรอ
ฮะ
ใครได้สองชนะเลยเหรอ
เออก็คือตอนนี้คนละหนึ่งคะแนนแล้ว ถ้าเกิดว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวพักก่อนนะคะพักก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไปหมดเอาจริง
ถ้าเกิดว่าอ่ะมาฝั่งนี้นะอันนี้
เดี๋ยวเราซ้อมก่อน
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่ในร่มอันนี้อยู่ในร่มนะคะ ถ้าเกิดว่า รอบนี้ใครชนะนะ พีเตอร์ต้องตีขาให้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ให้มันอย่าตีขาให้มันสั้นๆอย่างนี้ ตีขาให้มันฟืดฟืดฟืดอ่า
อืม
เห็นไหม
แต่ว่าแม่บอกว่าให้ตีขาแบบสั้นๆ
ค่อยๆไม่ต้องตีแรงตีค่อยๆเบา ยาวๆเดี๋ยวมันก็จะไปเองทำตัวเบา
สาม
ๆเดี๋ยวอย่าเพิ่งหายหายใจก่อนกินน้ำกินท่ายัง
จะไปแล้วอ่ะ แล้ว
กินแล้วนะ
สามเดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอดีตขาถีบเลยนะถีบแล้วก็ไปเกาะ ถีบหนึ่ง สองสามรอบตัดสินไปเลย ไปแล้วแล้วเตอร์ตีเตอร์ตีสู้
ว้ายกระตุก
เตอร์เร็วเตอร์เร็วเตอร์ สู้สู้ใครจะชนะสู้สู้สู้
อย่าหยุดก่อน
เออมาเลยพี่บีไม่หยุดไม่มีใครหยุดมาเลยค่ะ จะบอกให้คู่แข่งหยุดได้ยังไงตัวเองก็ speed มาเร็ว speed มา เร็ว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  ใครจะชนะบีสู้สู้บีลูกสู้สู้พี่บีสู้สู้พี่บีสู้สู้ พี่บีเร็ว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 ลูกตีขาลูก เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วตีขาลูก สู้สู้พี่บีสู้สู้ พี่บีสู้สู้ บีแล้วบีบีแซงบีแซง บีแซงบี โอ้โห
แพ้ เหนื่อย
โอ้ยแม่ก็เหนื่อยด้วย พีเตอร์ชนะเย้
พ่อได้สองแก้ว ทำอะไรอ่ะ
เย้
ได้สองแก้วทำอะไรอ่ะ
เย่ผู้ชนะคนนี้ให้รางวัลเย้
ได้ยัง
พี่มีได้ที่สองเย
แพ้
้ ผู้ชนะยกนิ้วให้เย้ บาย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 ก่อน
นี่
ไปแล้วบาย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 
วาย แพ้